เย้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการตามไปดู The Star Idol ครับ วันนี้ครับเราจะตามไปดู The Star Idol เรื่องอะไรนั้น ถ้าพร้อมแล้วครับ ไปรับชมกันเลยครับ
คือแม่ผม
คลิปนี้ครับเราจะตามไปดู
แล้วทีนี้เหมือนแบบว่า
คลิปรายการของลูน่าไม่รู้วัยครับ
ไอ้นมผงเนี่ยมันแบบห้าร้อยบาท เขาก็เลยถามผมว่า
เป็นตอนที่บูม
อยากจะเป็นไหมนักร้อง
The Star Idol เนี่ย
ปุ๊บจะมีคนรู้จักเยอะแล้วก็มีรายได้
มาร่วมรายการนะครับ
คุณแม่เลยพาเราไปสมัครเรียนเลยใช่ครับอันนั้นคือจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นจริง
ก็มีการพูดคุย กับท่านผู้ชมในรายการ
ถ้าสมมติแม่ผมซื้อผิดยี่ห้อก็
มีการพูดคุยมีการสัมภาษณ์กันนะครับ
ผมก็ไม่ได้มายืนตรงนี้
ก็เป็นการเล่าเรื่อง
อ่าแล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่าอะไรนะขึ้นคอนเสิร์ต
ต่างๆของบูมครับผมเป็นอีกหนึ่งตอนที่แฟนๆ The Star Idol ครับ แฟนๆของบูม The Star Idol ครับ ติดตามได้รับชมอยู่นะครับ เป็นตอนที่บูม The Star เนี่ยมาร่วมรายการนะครับ แล้วก็มีการร้องเพลงด้วยครับผม มีการร้องเพลงโชว์ครับ มีการโชว์เสียงร้องครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งรายการครับที่เราตามไปดู The Star Idol กับรายการรู้หน้าไม่รู้วัย ในตอนที่บูม The Star ครับมาร่วมรายการรู้หน้าไม่รู้วัยด้วยครับ ขอบคุณมากครับผมนะฮะ และทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของคลิปรายการตามไปดู The Star Idol ครับ เรายังคงติดตามเรื่องราวของน้องๆ The Star Idol ทั้ง แปด คนเลยครับผม ขอบคุณทุกแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่เราได้นำมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ครับผมสำหรับรายการในวันนี้ครับก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ